ทุกวินาทีของการพัฒนา โลกต้องการกำลังคนคุณภาพ และทักษะฝีมือที่มีความหลากหลาย การวางแผนผลิตกำลังคนให้สอดรับกับความต้องการ คือเป้าหมายหลักของอาชีวศึกษา ในการจัดการศึกษาให้เหมาะสม ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและภาคอุตสาหกรรม ทั้งในปัจจุบันและอนาคต วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นสถาบันการศึกษา มุ่งจัดการศึกษาเพื่อผลิตกำลังคนด้านวิชาชีพ ได้มาตรฐานการอาชีวศึกษา ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี มีคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน พัฒนาสถานศึกษา โดยความร่วมมือของเครือข่ายการจัดการศึกษา สามารถตอบสนองความต้องการของสถานประกอบการ และตลาดแรงงานทั้งในและต่างประเทศ ด้วยคำกล่าว อาชีวะฝีมือชน คนสร้างชาติ วิสัยทัศน์ ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวะสมรรถนะสูงเพื่อพัฒนาประเทศ ภายใต้การบริหารงานอย่างมีคุณภาพ โดย นางสาวทักษิณาชมจันทร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ นางสาววิภาวรรณศรีแดด รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายสมศักดิ์จันทานิต รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายอาทรศรีมณี รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาวภวิกาโพขาว รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร ปัจจุบันวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ได้เปิดทำการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรอาชีวศึกษารูปแบบการศึกษาในระบบ รูปแบบนอกระบบแบบมีชั้นเรียน ห้องเรียนอาชีพในโรงเรียนมัธยมศึกษา รูปแบบการศึกษาระบบทวิภาคี ตามรายละเอียดดังนี้ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์และยานยนต์ไฟฟ้า สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ และสาขาวิชาช่างก่อสร้าง ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ได้แก่ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการตลาด และประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สาขาการโรงแรม หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ได้แก่ สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกลและเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า สาขาวิชาไฟฟ้า สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ และสาขาวิชาช่างก่อสร้าง ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ได้แก่ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาการตลาด ประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สาขาวิชาการโรงแรม นอกจากนี้มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเทคนิคพื้นฐาน และวิชาสมรรถนะแกนกลาง ทั้งยังบูรณาการกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อพัฒนากำลังคนให้มีความสอดคล้องกับความต้องการในท้องถิ่น ตอบสนองสถานประกอบการ รวมทั้งการจัดกิจกรรมโดยวัดความถนัดทางอาชีพ ส่งเสริมประสบการณ์ และพัฒนาทักษะที่จำเป็น นำไปสู่เส้นทางการศึกษาต่อ หรือประกอบอาชีพในอนาคตได้อย่างเหมาะสม ด้วยการบริหารงานอย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ได้รับรางวัลมากมาย อาทิ นักศึกษารางวัลพระราชทานระดับอาชีวศึกษา สถานศึกษาโรงเรียนคุณธรรม สถานศึกษาคุณธรรมอาชีวศึกษาต้นแบบ รางวัลส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระดับคุณธรรมต้นแบบ รางวัลชมเชยการออกแบบพัฒนาโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์ระดับชาติ รางวัลชนะเลิศการประกวดวงดนตรีโฟล์กซองระดับชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองทักษะงานเครื่องยนต์และดีเซล และเครื่องยนต์เล็กแก๊สโซลีนระดับชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามระดับเหรียญทอง สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตรอุตสาหกรรมสมัยใหม่ ชื่อผลงาน อุปกรณ์วัดความอ่อนแก่ของทุเรียน เค ที แอล ที ซี ศูนย์หนึ่ง ระดับชาติ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ อำนาจแห่งความสร้างสรรค์ เพื่อสร้างเศรษฐกิจไทย นำไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนให้กับประเทศชาติ พวกเราชาววิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์จะมุ่งมั่นและร่วมกันพัฒนาการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ เพื่อสร้างสรรค์กำลังของชาติ ให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ คุณธรรมและจริยธรรม สนองความต้องการของชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป ดังคำกล่าวที่ว่า ทุกๆอย่างล้วนเป็นไปได้ Everything is possible.